เรื่องเล่าจากอาโป
ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับศพเขียนพินัยกรรม ขุนฉลาดเชิงคดีจัดอยู่ในจำพวกทนายหัวหมอผู้ปราดเปรื่องเรื่องกฎหมาย ตระกูลของท่านเป็นสุจริตชน คนดีมีคุณธรรมสูง อบรมบุตรหลานให้ยึดมั่นในความสัตย์ซื่อ ฉะนั้นภาษิตที่ว่าพบปลาฉลามกับทนายให้ตีกระบาลทนายก่อน เพราะทนายอันตรายกว่าปลาฉลาม จึงเอามาใช้กับคนอย่างท่านขุนฉลาดเชิงคดีไม่ได้ สำนักงานทนายความของท่านขุนตั้งอยู่ในซอยแห่งหนึ่งใกล้กับตัวอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี รายได้สำคัญของสำนักงานคือเงินจากตำแหน่งผู้จัดการมรดกของมหาเศรษฐีวัยดึกสงัด นามว่า พญาเดชดุริยางค์ หรือที่ใครๆเรียกท่านลับหลังว่าพระยาเดชกระดูกเหล็ก เนื่องจากท่านเป็นบุรุษอายุขัยยืนยาว อยู่ดูโลกมาแล้วถึงห้าแผ่นดิน แต่สุขภาพยังกระฉับกระเฉง สามารถบริหารงานในเครือบริษัทที่มีถึงยี่สิบแห่งได้ชนิดถึงไหนถึงกัน ลูกน้องบริวารจะทรยศคดโกงท่านไม่ได้แม้แต่สตางค์แดงเดียว เพราะท่านไม่เบลอไม่เป็นโรคเอ๋อตามประสาคนแก่คนเฒ่า ว่ากันว่าพระยาเดชสั่งโสมเกาหลีอายุพันปีของแท้ นำมาผสมกับกระชายดำราชาแห่งสมุนไพรไทย แล้วดองกับสุราเต็กเฮียแช่ สั่งตรงมาจากมณฑลเสฉวนในเมืองจีน ซึ่งสุราชนิดนี้หมักด้วยบัวหิมะอายุหมื่นปีผสมกับเลือดปลาหลีฮื้ออายุร้อยปี ท่านดื่มยาดองชนิดที่ว่าวันละสามเวลาก่อนอาหาร มีสรรพคุณขจัดโรคาพยาธิทุกประการ และเสริมกระดูกปรับเปลี่ยนกล้ามเนื้อบำรุงหัวใจบำรุงสมอง วัยหนึ่งร้อยปีเศษของท่านจึงดูเหมือนคนอายุเพียงหกสิบปีเท่านั้นเอง ขุนฉลาดจะแวะเวียนไปให้คำปรึกษาเกี่ยวกับอรรถคดีเดือนละหนึ่งครั้ง ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ทุกหนที่เหยียบย่างเข้าสู่คฤหาสน์สุดโอ่อ่าอลังการ สิ่งที่ท่านขุนได้พบก็คือ พระยาเดชยังแข็งแรงสดชื่นกระปี้กระเป๋า เคยสูงโปร่งองอาจผ่าเผยเช่นไรก็ดำรงคงอยู่เช่นนั้นไม่เปลี่ยนแปลง จวบกระทั่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิ่งที่ไม่นึกไม่ฝันก็อุบัติขึ้น ท่านขุนฉลาดเชิงคดีกำลังนั่งอ้วนท้วนคับเก้าอี้อยู่ในสำนักงาน เสียงกริ่งโทรศัพท์ก็ดังกังวาน เบอร์โทรนี้คือเบอร์พิเศษ รู้กันเฉพาะในหมู่คนสำคัญหรือคนใกล้ชิดสนิทสนม ขุนฉลาดจึงยกหูรับสาย ฮัลโหลสวัสดีครับ นี่ขุนฉลาดเชิงคดีพูด
ลาดนั่นเลย รีบแวะมาพบอ้วหน่อย
เสียงตามสายในระบบองค์การโทรศัพท์ที่ท่านขุนได้ยินเป็นเสียงแหบแห้งเหมือนคนอาการตรีทูตทำท่าจะตายอยู่รอมร่อ ไม่คุ้นรู้สึกว่าไม่เคยรู้จัก ใครล่ะ ที่สั่งให้ฉันแวะไปหาน่ะ นี่ขุนฉลาดเชิงคดีนะไม่ใช่พวกลูกจ๊อกในสำนักงาน
อะไร เดี๋ยวนี้ลือกล้ากำแหงกับอ้วเชียวเหรอ นี่พระยาเดชที่จ่ายเงินเดือนให้ลือมาตั้งสามสี่สิบปีพูด จำเสียงอ้วไม่ได้หรือไงวะ
เสียงทางโน้นยังแหบแห้ง แต่ตวาดขึ้นอย่างทรงอำนาจ คราวนี้ ท่านขุนจดจำหางเสียงได้ว่าเป็นใครสำคัญแค่ไหน รีบกรอกคำพูดพี่นอกพี่เทาไปตามสายโทรศัพท์ โอ้โหพระเดชพระคุณพระยาเดชดุริยางค์หรอกหรือครับนั่น กราบขอประทานโทษเป็นที่สุด พระคุณท่านถ้าจะหวัดกำเริบกล้าจนสุ้มเสียงค่อนข้างแปลกไปจากเดิมๆขอรับ
ไม่ใช่วัดลอกราช อ้วป่วยหนักต่างหากล่ะ ตอนนี้ แรงแม้แต่จะพูด หรือถือหูโทรศัพท์ก็แทบไม่มีเหลือ หรือรีบแวะมาพบอ้วเร็วเข้าเถอะ เตรียมเอกสารสำหรับทำพินัยกรรมให้พร้อมด้วยนะ
อ้าว พินัยกรรมทำเสร็จไปตั้งแต่เมื่อห้าปีก่อนแล้วนี่ขอรับพระคุณท่าน คำถามสุดท้ายไม่มีคำตอบเพราะอีกฝ่ายวางหูโครมลงบนแป้นไปแล้ว หนึ่งชั่วโมงต่อมา ด้วยพาหนะคันหรูราคากว่าสิบล้านบาท ขุนฉลาดเชิงคดีและผม บริวารคนสนิทของท่านขุนไปปรากฏตัวอยู่ที่คฤหาสน์ตึกห้าชั้นหลังใหญ่มหึมาย่านปากเกร็ด อันเป็นบ้านที่พักของพระยาเดชดุริยางค์ หรือที่ใครต่อใครเรียกท่านลับหลังว่าพระยาเดชกระดูกเหล็ก เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลประตูเห็นเก๋งคันงามของท่านขุนเว็บเดียวก็จำได้เพราะไปไปมามาอยู่ประจำ รีบกดรีโมทเปิดทวารบานประตูต้อนรับอย่างขมีขมัน เช่นเดียวกับขี้ข้าทุกคนในคฤหาสน์ ที่เปิดทางสะดวกให้ขึ้นไปพบท่านผู้เป็นเจ้าของบ้าน เพราะระดับความสำคัญของท่านขุนถือว่ายิ่งใหญ่ ชนิดที่ใครก็ต้องให้ความยำเกรง ขณะอยู่ในลิฟต์จากชั้นล่างขึ้นไปสู่ชั้นห้า ท่านขุนรำพึงกับตัวเองด้วยประโยคเดิมที่ได้รำพันไปกว่าสิบหนตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินออกจากสำนักงาน พญาเดชกระดูกเหล็กเพี้ยนไปแล้วหรือไงวะ เมื่อห้าปีก่อนให้ข้าทำพินัยกรรมจนเรียบร้อย จู่ๆก็จะทำพินัยกรรมอีกแปลกพิลึก ผมอดรนทนไม่ไหวจึงน้อมถามท่านขุนไปหนึ่งประโยค เจ้านายบ่นเป็นสิบครั้งว่าแปลกอย่างโน้นแปลกอย่างนี้ มันแปลกตรงไหนหรือครับ ในเมื่อเจ้าของมรดกเขาพอใจจะทำใหม่ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา แกยังโง่อยู่มากนายเผือก เรื่องแบบนี้สำหรับคนอื่นอาจไม่แปลกอะไรเลย แต่สำหรับพญาเดชถือว่าแปลกสุดขีด ทรัพย์มรดกของท่านมีเป็นแสนล้านบาท ปีโน้น ในระหว่างที่ท่านให้ฉันเขียนพินัยกรรม ลูกๆหลานๆของท่านทุกคนก็อยู่กันพร้อมหน้า ปรากฏว่าทุกคนพอใจกับส่วนแบ่งที่ท่านมอบให้ ญาติพี่น้องจึงสามัคคีกลมเกลียวไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องมรดก เวลาผ่านไปห้าปีท่านเกิดนึกขลัง จะทำพินัยกรรมฉบับสุดท้ายทำไมก็ไม่รู้ เพราะผลของมันทำให้ฉบับแรกกลายเป็นโมฆะ คือถูกยกเลิกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แล้วไงต่อไปครับ ในเมื่อฉบับเก่าเป็นที่ถูกใจของทุกคน แปลว่าฉบับใหม่จะดีและถูกใจทุกคนไม่เหมือนเก่า ความบาดหมางก็จะเกิดขึ้น อย่างน้อยคือโกรธเกลียดซึ่งกันและกันในระหว่างพี่ๆน้องๆอย่างมากอาจถึงกับฆ่ากันตายหลังจากท่านพระยาเดชถึงแก่อนิจกรรมไปแล้ว เจ้านายกังวลไปทำไมกันครับ ฉันกินเงินเดือนเขาเดือนละเป็นแสนตั้งหลายสิบปี เขาก็คือเจ้าบุญนายคุณของฉันนั่นเอง เมื่อเดาออกว่าเรื่องจะรุนแรงกันในการข้างหน้า ขี้ข้าฉันดีอย่างฉันก็ต้องกลุ้มสิวะ ผมมองท่านขุนฉลาดเชิงคดีด้วยความเลื่อมใสในจิตวิญญาณอันประเสริฐ จากการคลุกคลีใกล้ชิดอยู่กับพวกทนายทั้งในสำนักงานของท่านขุนและทนายจากที่อื่น ส่วนใหญ่จะเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆถือว่าลูกความทุกรายคือเหยื่อให้สูบเลือดสูบเนื้อ ถึงกับมีคำพังเพยว่า ถ้าเจอปลาฉลามกับทนายให้รีบตีกระบาลทนายเสียก่อน เรื่องฉลามเอาไว้แก้ปัญหากันในภายหลัง แต่ท่านขุน หลุดพ้นจากคำพังเพยนั้นโดยสิ้นเชิง ชั้นห้าอันเป็นชั้นพิเศษหรืออีกในหนึ่งที่พำนักของมหาเศรษฐีใหญ่พระยาเดชดุริยางค์ มีพื้นที่ทั้งหมดของชั้นเกือบเท่าสนามฟุตบอล แบ่งออกเป็นห้องน้อยห้องใหญ่กว่าสิบห้อง สำหรับห้องพักของพระยาเดชอยู่ด้านขวาสุดของชั้นห้า มีขนาดเท่าห้องประชุมตามโรงแรมระดับห้าดาว ที่เหลือเป็นห้องรับประทานอาหารห้องพิเศษสำหรับต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ และที่สำคัญอย่างเอกอุคือ ห้องซึ่งใช้เป็นที่พักของกาดยอดฝีมือกว่าสิบคน มีความเก่งกล้าสามารถทางอาวุธทุกชนิด ใครก็ตามถ้าบุกรุกขึ้นมาถึงชั้นนี้เพื่อประทุษร้ายพระยาเดชจะอำลาโลกไปอย่างลึกลับไร้ที่กลบฝัง โพล้เพล้ของวันนั้น บนชั้นห้าสงบวังเวงผิดปกติ ท่านขุนอาศัยความสนิทสนมถือวิสาสะเปิดประตูห้องส่วนตัวเข้าไปพบพระยาเดชโดยพละการ ภายในห้องอันกว้างขวางสมฐานะมหาเศรษฐี มีเตียงนอนขนาดยักษ์ตั้งเด่นอยู่กลางห้อง มีเครื่องประดับเรือนจัดวางตามจุดต่างๆหลายสิบชิ้น แต่ละชิ้นมูลค่ามหาศาล ไฟฟ้าบนเพดานนับรวมแล้วกว่าห้าสิบดวง เพราะห้องพำนักของพระยาเดชจะปิดม่านหน้าต่างตลอดเวลา ป้องกันสายตาบุคคลภายนอกที่ชะเง้อทัศนาความรุ่มรวยของท่าน ทว่าหลอดไฟเกือบทุกดวงดับมืดหมด ยกเว้นไฟหรี่ที่หัวเตียงยังส่องสว่างอยู่เพียงดวงเดียว ผมกับท่านขุนต้องยืนนิ่งครู่หนึ่ง เพื่อรอให้สายตาคุ้นชินกับความขมุกขมัว กระทั่งหูตาเริ่มเห็นอะไรถนัดจึงพบว่าในห้องอันโอฬารมีร่างผอมกระหร่องของพญาเดชนอนห่มผ้าจากปลายเท้าจรดลำคออยู่บนเตียงเพียงลำพัง ท่านขุนยกเก้าอี้ไม้ชิงชันไปนั่งอยู่ข้างเตียง ส่วนผมเข้าไปยืนข้างเก้าอี้ เว่วเสียงท่านขุนเอ่ยขึ้นอย่างแผ่วเบานอบน้อมกับร่างที่นอนห่มผ้าตัวแข็งทื่ออยู่บนเตียง พระเดชพระคุณถ้าจะลืมเปิดไฟ ให้กระผมรับใช้ ช่วยเปิดแถวแถวเตียงสักสองสามดวงดีไหมขอรับพระยาเดชนอนแน่นิ่งเหมือนคนตาย นิ่งเงียบอีกเป็นนานสองนานจึงเอ่ยขึ้นเสียงแหบทุ้ม
อย่าเปิดไฟตอนนี้เลยหลาดเอ้ย มีไฟหัวเตียงดวงเดียวก็พอแล้ว
ก็สุดแท้แต่พระเดชพระคุณจะเห็นเหมาะควรขอรับ
ตอนนี้ เรารีบพูดคุยเรื่องที่อ้วกำลังร้อนใจดีกว่า
กระผมกำลังน้อมหูรับฟังอยู่ขอรับ พระยาเดชเงียบไปอีกเกือบสามนาที นานจนนึกว่าจะหลับหรือตายไปเลย แต่ในที่สุดก็กล่าวเสียงแหบๆขึ้นอีกคำรบหนึ่ง
ลือคงจำได้สินะลาด ว่าอ้วค่อนข้างอาภัพเรื่องการมีลูกมีหลานเหมือนชาวบ้านเขา
ขอรับ
สมัยเป็นมหาเศรษฐีหนุ่มวัยฉกรรจ์ อ้วเข้าพิธีมงคลสมรสกับยายแก่ของอ้วที่ม้วยมรณังไปแล้ว อยู่กินกันนานหลายสิบปี หล่อนก็ไร้วี่แวว ว่าจะมีทายาทสืบสกุล เผอิญเหลือเกินว่าน้องสาวของยายแก่ จู่ๆกลายเป็นแม่ม่ายผัวทิ้ง ครั้นจะแต่งงานใหม่กับนายทหารเรือ ไอ้เจ้านายทหารเรือนั่นก็รังเกียจลูกติด ตกลงยายแก่ของอ้วต้องรับลูกสาวของน้องมาเป็นบุตรบุญธรรม
ทราบขอรับคุณอาริยาคือธิดาคนโตของท่าน อ่าเป็นบุตรบุญธรรมคนโต
ต่อมา น้องชายของยายแก่ ไปมีเมียเป็นสาวปักใต้ ไอ้หมอนี่ ขยันทำลูกเก่งเหลือเกิน แต่ฐานะจนกรอกไม่มีปัญญาจะเลี้ยงดูลูกให้สุขสบาย
จึงเอาลูกที่มีทั้งหมดห้าคนมาฝากไว้เป็นบุตรบุญธรรมของพระคุณท่าน ซึ่งได้แก่คุณสองคุณสามคุณสี่คุณห้าและคุณหก
ถูกต้อง หรือความจำยังแจ้วนี่วะลาด
หลังจากนั้น ยังมีญาติฝ่ายผู้หญิง เอาบุตรและธิดามาฝากไว้เป็นบุตรบุญธรรมของพระเดชพระคุณอีกกว่าสิบชีวิตเมื่อรวมกับธิดาคนโตคือคุณอาริยา จึงเท่ากับคุณท่าน มีลูกบุญธรรมตั้งแต่หมายเลขหนึ่งจนถึงหมายเลขยี่สิบ ที่พระเดชพระคุณชอบเรียกคุณยี่สิบว่าไอ้ยี่จับ พระยาเดชฝืนหัวเราะเสียงแหบเครือแล้วกล่าวต่อ
ไอ้จับคนนี้ ที่จริงมันสมัครสมานสามัคคีกันดี เพราะต่างคนต่างได้ข้อมูลว่า จะมีสิทธิ์ในกองมรดกคนละอย่างน้อยเป็นพันล้านบาท
ซึ่งพระเดชพระคุณก็ทำพินัยกรรมแบ่งมรดกไปแล้วเมื่อห้าปีก่อน ปรากฏว่าบุตรบุญธรรมทั้งยี่สิบชีวิตพอใจด้วยกันทุกฝ่าย พระยาเดชดุริยางค์ทอดสายตามองเพดานห้องอย่างมือลอย คล้ายลำดับความคิดอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะกล่าวด้วยซุ้มเสียงแจ่มใสขึ้น
ที่จริงมันก็เหมาะสมไม่มีอะไรผิดเพี้ยน อ้วเองก็นอนใจว่า คนข้างหลังจะอยู่ดีมีสุข ไม่ต้องทะเลาะเรื่องทรัพย์มรดก หลังจากอ้วเข้าลงไปแล้ว แต่ทีนี้บังเอิญว่า เมื่อห้าปีก่อน
เกิดอะไรขึ้นหรือขอรับ
จะเรียกว่าบุพเพสันนิวาสก็พอไหววะลาด อ้วได้เมียเก็บคนหนึ่ง วัยราวๆสามสิบปี หล่อนมีทุกอย่างวิเศษเป็นบ้า มันทำให้คนวัยไกลหลุมอย่างอ้วเพลิดเพลินเจริญใจในเรื่องบนเตียง อย่างไม่เคยเพลินกับใครเท่านี้มาก่อน
เป็นวาสนาของคนมีบุญนั่นเองขอรับ
ก็อาจจะจริงอย่างลือว่า แต่ที่วิเศษสุดชนิดไม่มีอะไรเทียบ ก็คือ อ้วได้ลูกกับหล่อนหนึ่งคน ลูกที่เป็นลูกในไส้ของอ้วจริงๆ ไม่ใช่ลูกบุญธรรม แบบเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอม
ฮะ
เรื่องจริง การมีลูกด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของตนเองทำให้อั๊วรู้ซึ้งถึงความรักที่พ่อมีต่อลูกว่ามากมายมหาศาลเพียงไหน และความรักนั้นต้องการให้ลูกมีความสุขสักเพียงใด
พระเดชพระคุณจึงคิด
ถูกแล้ว อั๊วต้องการเปลี่ยนพินัยกรรม โดยล้มล้างฉบับเดิม แล้วเขียนฉบับใหม่ขึ้น เพื่อจัดสรรปันส่วนทรัพย์สินในกองมรดกเสียใหม่ เจตนารมณ์ของอั๊ว คือจะแบ่งทรัพย์แสนกว่าล้านบาทออกเป็นสองส่วน ครึ่งหนึ่งให้แก่ลูกแท้ๆของอั๊ว ที่เหลืออีกห้าหกหมื่นล้าน ให้ไอ้ลูกบุญธรรมยี่สิบคนเอาไปแบ่งกัน ซึ่งก็เยอะมากสำหรับทุกคนอยู่ดี เพราะตกคนละสามพันล้านบาททีเดียว
ไหนจะยังมีอสังหาริมทรัพย์อื่นๆอีก อาทิเช่น โรงงานทอผ้า โรงทำน้ำแข็ง โรงเลื่อย โรงไม้ รวมแล้ว มีร่วมสามสิบกว่าโรงงาน ท่านขุนช่วยพูดเสริมความร่ำรวยของเจ้านาย
ใช่ เพราะฉะนั้น หลังจากลูกชายแท้ๆของอั๊วอายุสี่ขวบเศษ วันหนึ่ง อั๊วจึงเรียกยายหนึ่งกับยายสองที่เป็นธิดาบุญธรรมคนโตกับคนรองเข้ามาปรึกษาหารือ
เพื่อบอกความจริงให้คุณหนึ่งกับคุณสองได้รับทราบว่าท่านคิดเช่นไร
เออใช่
และจากนั้นล่ะครับ พระยาเดชนอนแน่นิ่งไปอีกพักใหญ่ คราวนี้นานร่วมห้านาทีจึงเอ่ยปาก
ไอเดียอันแสนสัตย์ซื่อจริงใจของอั๊วที่แท้กลายเป็นความโง่เขลาอย่างไม่น่าให้อภัยตัวเอง
โง่เขลายังไงหรือขอรับ
อ้าว เลือไม่เคยได้ยินภาษิตจีนหรอกหรือว่า เงินทอง ไม่มีคำว่าน้อยเกินไป นางหนึ่งกับนางสองเมื่อรู้ว่าเงินส่วนได้ ลดจากหกพันล้านเศษเหลือแค่ครึ่งเดียว แถมบริษัทห้างร้านอีกหลายสิบแห่งอั๊วก็ยกให้ลูกชายในสายเลือดหมด นางตัวแสบทั้งสองจึงสุมหัวกันวางแผนอุบาททันที
กล้าหรือขอรับ
ทำไมจะไม่กล้า ขั้นแรกพวกมันแอบไขตู้เซฟตอนอั๊วหลับขโมยเอาพินัยกรรมฉบับเดิมไปซุกซ่อนในสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่ง จากนั้นอาศัยความเป็นลูกของอั๊วมาช้านานหลายสิบปี แสดงศักดาเดชห้ามไม่ให้ใครเข้าพบอั๊วที่นี่
พระเดชพระคุณก็ยินยอม
ไม่ยอมก็เหมือนต้องยอมนั่นแหละหลาดเอ้ย เพราะนางตัวแสบกับลูกบุญธรรมทั้งหมดร่วมแรงกัน จนสามารถเสาะหายาพิษชนิดประหลาดได้อย่างหนึ่ง ใครกินยาพิษชนิดนี้เข้าไปแล้วจะตายอย่างแช่มช้า ขณะรอคอยความตายจะนอนแซวลุกไม่ขึ้น
ตอนนี้พระคุณท่านกำลังนอนแซว
ก็ฟาดยาพิษปนกับอาหารเช้าไปตั้งครึ่งค่อนปีจะไม่แซวยังไงไว้
เวรกรรมเหลือเกินลูกบุญธรรมทั้งยี่สิบชีวิตใจซามมาก
มันกล้าเผยความจริงให้รู้ เพราะเข้าใจว่าอ้วกำลังจะตายวันตายพรุ่ง
แต่พระเดชพระคุณเคยดื่มโสมผสมยาวิเศษหลายขนาน ตายยากตายเย็น
เฮ้ยพักเรื่องความเป็นความตายไว้ชั่วคราวก่อน เอาเป็นว่าอ้วเรียกหรือมาเพื่ออธิบายให้ฟังจนแจ่มแจ้ง จะได้ไม่หลงเข้าใจผิดคิดว่าอ้วสมองเพี้ยน จู่ๆลุกขึ้นมาทำพินัยกรรมฉบับสุดท้าย อันอาจเป็นเหตุให้ญาติพี่น้องต้องทะเลาะวิวาทกัน
กระผมชักจะเห็นด้วยกับไอเดียของพระคุณท่าน
ไม่ใช่เห็นด้วยเฉยๆแต่รีบควักเอกสารขึ้นมา ทำพินัยกรรมฉบับใหม่เดี๋ยวนี้ อ้วต้องการยกเงินสดหนึ่งแสนล้านเศษให้ลูกชายคนเดียวของอ้วทุกบาททุกสตางค์ โรงงานอีกสามสิบเก้าโรงก็ยกให้ลูกชายอ้ว ส่วนโรงทอผ้าที่เหลืออีกโรงเดียว ยกให้ไอ้ลูกบุญธรรมใจอำมหิตทั้งยี่สิบคน มันเอาไปครอบครองร่วมกัน อ้วอยากดูน้ำหน้านักว่ามันจะยังสามัคคีกันเหมือนตอนที่ร่วมแรงร่วมใจวางยาพิษอ้วไหม
ท่านขุนฉลาดเชิงคดีรีบลงมือเขียนพินัยกรรมฉบับล่าสุดซึ่งมีผลทางกฎหมายเหนือพินัยกรรมใดๆก็ตามที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้ ท่านเป็นคนสัตย์ซื่อถือมั่นในกตัญญู ฉะนั้นใครก็ตามที่ทำร้ายได้แม้กระทั่งบิดาบุญธรรมผู้ชุบเลี้ยงมา มันย่อมสมควรพบความเดือดร้อนในบั้นปลายของชีวิต เฉกเช่นลูกบุญธรรมที่พระยาเดชชุบเลี้ยงไว้ทั้งยี่สิบคน เขียนพินัยกรรมฉบับสุดท้ายเสร็จสรรพ ท่านขุนฉลาดเชิงคดีกับผม ร่วมกันลงชื่อในช่องพยานบุคคล จากนั้นต้องให้พระยาเดชกระดูกเหล็กเซ็นชื่อรับรองอีกที ปรากฏว่า ท่านมหาเศรษฐีผู้เฒ่าลุกขึ้นนั่งไม่ไหว ต้องให้ผมคลานเข่าขึ้นเตียงไปช่วยประคับประคองท่านลุกขึ้นจากท่านอนเป็นท่านั่งพิงหลังกับหัวเตียง อริยบทนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ผ้าห่มนวมผืนใหญ่ ซึ่งท่านห่มคลุมตั้งแต่ลำคอจรดปลายเท้าจะขยับเขยื้อนเคลื่อนพ้นจากตำแหน่งเดิม ไหลร่นจากการห่มมิดชิดถึงลำคอ ลงไปยับย่นอยู่แถวหน้าตัก ครั้นผ้าห่มนวมพ้นจากการคลุมร่าง สภาพร่างกายของพระยาเดชจึงผุดโผล่อวดโฉมแก่สายตาทั้งผมและท่านขุนฉลาดเชิงคดี ซึ่งทันทีที่พบเห็นท่านขุนถึงกับปากอ้าตาค้างตกตะลึงพึงเพริด ผมหัวใจแทบหยุดเต้นในเดี๋ยวนั้น ไม่ตะลึงหรือไม่ตกใจเห็นทีจะไม่ได้แน่ เนื่องจากทั้งเนื้อทั้งตัวของท่านมหาเศรษฐีผู้เฒ่ามีแต่กระดูกล้วนๆ ส่วนหนังกับอวัยวะภายในฝ่อแฟบเหมือนเนื้อย่าง ที่โดนย่างแล้วย่างอีกจนแห้งกรัง คนตายไปหลายสิบปีแล้วเท่านั้นถึงจะมีซากแบบนี้ ท่านขุนเอ่ยถามด้วยซุ้มเสียงสั่นละรัวอย่างสุดระงับ นี่มันอะไรกันขอรับพระเดชพระคุณ ดูเหมือนว่าจะจะจะไม่
ไม่เหลือเนื้อหนังมังสาเลยใช่ไหม ใช่สิ มันต้องไม่เหลืออะไรแน่เพราะยาพิษที่อ้วหลงกินเข้าไปมันร้ายแรงมาก แถมไม่ปล่อยให้เราตายง่ายๆเสียด้วยนะ
พระเดชพระคุณยังมี พระยาเดชหัวเราะอย่างแร้นแค้น กล่าวด้วยซุ้มเสียงเท่าทันความคิดของท่านขุน
ลืออยากจะถามว่าอ้วยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่างั้นสิ อย่าสงสัยเลยหลาดเอ้ย คนเราลงเหลือแต่กระดูกจะเอาอะไรมารอดวะ
พระคุณช่วย ท่านขุนฉลาดเชิงคดีขนหัวลุกสู้
คุณพระหรือคุณหลวงก็ช่วยอ้วไม่สำเร็จ
แต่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 ว่า
ตกใจว่าอ้วเป็นผีมาหลอกลืองั้นสินะ อย่าตกใจเลยหลาดอ้วตายแล้วก็จริง แต่ทันทีที่วิญญาณออกจากร่างเป็นผี อ้วมีสติดีพร้อมบริบูรณ์จึงรีบเข้าสิงในศพของอ้วเอง อย่างที่เขาเรียกกันว่าผีสิงศพอะไรล่ะ
ผีผีสิงศพ ท่านขุนครางเหมือนคนใกล้จะเป็นลมส่วนพระยาเดชเค้นหัวร่ออย่างเจ็บแค้น
เออ ผีสิงศพทั้งที่เป็นศพตัวเอง เพราะสามารถหลบเร้นตาทิพย์ของยมทูตได้ และที่อ้วไม่ยอมไปเมืองผีก็เพราะอยากแก้เผ็ดไอ้พวกลูกชั่วๆซะก่อน ไม่งั้น ไม่หายเจ็บใจ โชคดีที่ลือรีบมาตามที่อ้วโทรเรียก คืนชักช้ากว่านี้อีกวันเดียวซากร่างของอ้วคงแห้งกรังทำอะไรไม่ได้อีก
ประทานโทษเถอะขอรับมือของพระเดชพระคุณเหี่ยวจนเหมือนขานกพิราบอย่างนี้ จะเซ็นชื่อลงในพินัยกรรมไหวหรือขอรับ
เซ็นแบบลายเซ็นได้ไหมล่ะวะลาด
ได้ได้ขอรับขอเพียงเป็นลายมือของท่านใช้ได้ทั้งนั้น
เฮ้ยไอ้หนูที่ประคองอ้วอยู่ อย่ามือสั่นจนตัวอ้วสั่นพระพับไปตามมือของลือสิวะ แล้วกัน หรือปอดลอยหาวิมานอะไรผีก็ไม่ได้หลอกลือสักหน่อย
ท้ายประโยคท่านร้องตวาดผมเสียงเขียว ส่วนท่านขุนรีบยื่นปากกาหมึกซึมส่งให้ถึงมือผีมหาเศรษฐี ผีกัดฟันเซ็นแกรกเดียว พินัยกรรมฉบับสุดท้าย ก็สำเร็จเรียบร้อยบริบูรณ์ตามกฎหมาย สิ้นทุกข์หมดกังวล ผีสิงศพจึงกล่าวขึ้นเป็นประโยคสุดท้าย
หรือคงพอใจกับเงินสดยี่สิบล้านบาท ที่อ้วยกให้ตามพินัยกรรมน่าหลาดนะ เอาล่ะเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจที่คั่งค้างกันที พรุ่งนี้ ลือโทรนัดไอ้พวกลูกบุญธรรมให้มาเปิดพินัยกรรม ศพอ้วขอฝากให้ลือช่วยดูแลด้วย เพราะไอ้พวกนั้น มันคงแค้น จนไม่อยากแม้แต่จะไปงานศพอ้วอีก
กล่าวจบเพียงแค่นั้น ผีพระยามหาเศรษฐีก็นิ่งเงียบหุบปากสนิท เรื่องลมหายใจไม่ต้องเอ่ยถึง เชื่อว่าท่านยุติการหายใจเสียหลายเดือนก่อนหน้านี้แล้ว ผมกับท่านขุนฉลาดเชิงคดีต่างอกสั่นขวัญแขวนตลอดเวลา หลังจากรู้ว่ากำลังทำพินัยกรรมให้ผี เมื่อผีผละออกจากร่างไปตามเวรานุเวร จึงช่วยกันจัดศพของท่านเอนนอนแล้วห่มผ้านวมให้ดังเดิม ก่อนจะสรุปผลงานครั้งสำคัญด้วยคำพูดหนักแน่น ของท่านขุนฉลาดเชิงคดี กลับสำนักงานเว้ย เมื่อตะกี้ท่านไม่ได้หลอกหลอน อย่าให้ท่านเปลี่ยนใจ หันไปยึดกฎธรรมเนียมแบบผีๆคือเจอคนเมื่อไหร่ต้องหลอกให้หัวโกรธเมื่อนั้น เรื่องราวที่เกิดขึ้นในการต่อมาเป็นดังที่พระยาเดชคาดคะเนทุกประการ กล่าวคือ ลูกบุญธรรมทั้งยี่สิบชีวิตลมใส่ไปตามๆกัน เมื่อรู้ว่า พินัยกรรมฉบับใหม่ล่าสุด อุบัติขึ้นด้วยการบัญชาของพระยาเดช แถมมีลายเซ็นของพระยาเดชถูกต้องเสียด้วย ครั้นลูกหลานจะอ้างว่าพระยาเดชตายไปแล้วเพราะพวกเขาวางยาพิษ เรื่องก็จะบานปลาย ผลสุดท้าย อาจจะเดินพาเหรดเข้าคุกติดตารางเป็นทิวแถว ทั้งยี่สิบคนจึงต้องก้มหน้ารับส่วนแบ่ง จากกองมรดกจำนวนจิ๊บจ้อยไปตามยถากรรม เรื่องทั้งหมดนี้ความจริงเป็นเช่นไร มีผมกับท่านขุนฉลาดเชิงคดีเท่านั้น ที่รู้สายสนกลใน แต่บอกไปใครจะเชื่อละว่า ผีสามารถลุกขึ้นมาเซ็นพินัยกรรมได้